ลุงหวดปลายังครับนี่
ตัวนี้ เป็นปลาเปาะครับ
นี่โอ้โห ปลาบึกเนาะ นี่กำลังแงบแงบอยู่นี่สดๆเลยเดี๋ยวนี้ขึ้นมาใหม่ โอ้สวยๆเลย สวัสดีครับโดมออนซอนเดย์นะครับ EP นี้นะครับพาทุกคนนะครับเดินทางมาที่ เขื่อนราษีไศลนะครับ เป็นเขื่อนที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขื่อนราษีไศลก็จะมีปลาแม่น้ำนะครับ เป็นปลาแม่น้ำมูลนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ และก็มี การหาปลานะครับ หลากหลายวิธีนะครับ มีทั้งเซียนเบ็ดเซียนแหนะครับ แล้วก็ เซียนสะดุ้งนะครับ เซียนมองนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาทุกคนนะครับ มาเบิง วิถีการหาปลาที่เขื่อนราษีไศลและกะ มีปลาอย่างแน่นะครับ ที่ขายอยู่ที่เขื่อนราษีไศล Let's go ไปทำกันเลยครับ ลุย เขื่อนราษีไศลก็เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำมูลที่บ้านห้วยและบ้านดอน ตั้งอยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเขื่อนคอนกรีต มีประตูระบายน้ำทั้งหมด 7 บาน เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ 2535 ด้วยงบประมาณการก่อสร้าง 871.9 ล้านบาท มีพื้นที่กักเก็บน้ำ 18.11 ตารางกิโลเมตร ช่วงนี้นะครับที่เขื่อนราษีไศลนะครับน้ำกำลังเริ่มมานะครับปลา กำลังเริ่มเขานะครับถ้าผู้ใดอยากกินปลาสดๆนะครับปลาแม่น้ำมูลสดๆมาเลยนะครับที่เขื่อนราษีไศลปักหมุดมาเลยนะครับ ถึงปั๊บเลยนะครับปลาหลากหลายชนิดนี่ให้ทุกคน ได้มาลอง มาชิมแน่นอนนะครับแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับในการหาปูหาปลานะครับแล้วก็มี อาหารการกินขายอยู่ที่เขื่อนราศีน้ำนะครับ โอ้ยได้ปลาอย่างน้อยใหญ่นั่น โอ้ เอาละครับในส่วนทั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับนี่คือตลาดขายปลาที่เขื่อนราษีไศลนะครับ ปลาค่อนข้างสิหลากหลายนะครับ เป็นปลาแม่น้ำมูลนะครับ เจ๊ขอเบิ่งหน่อยด้วยครับ โอ้นี่ครับ แพ็คเป็นแพ็คแพ็คละโลป่ะครับนี่ แพ็คละครึ่งโลนะครับ มี ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ เป็นแพ็คๆไว้ให้เลือก ให้ซื้อกันได้เลยสบายๆนะครับ นี่นะครับ ขายปลีกและขายส่ง นี่นะครับ ปลาหลากหลายนะครับ โอ้นี่ก็แพ็คแพ็คแพ็คไว้นะครับตามราคาเลยนะครับ นี่โอ้โห นี่ปลาหนูปลานางปลาหยังก็มี ปลาไหแยงปลากด นี่มาถูกปลาครับ ถ้าทุกคนมาเขื่อนราศีนะครับแวะเข้ามาเลยนะครับมีปลาให้เลือกหลากหลายเนาะเจ๊เปิดทุกมือป่ะครับนี่
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกมือนะครับโอ้ยนี่อันนี้ ปลาหนูป่ะนี่
ตัวนี้เป็นปลานาง
ปลานาง
ค่ะเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ โอ้ยใส่ยังสีสีทองงามเนาะ อันนี้โลละเท่าไหร่ครับใส่ไงนี่
ไซส์ใหญ่โล500ค่ะ
โลละ500
ถึงมี450
ตามขนาดเนาะ
ตามไซส์ค่ะ
แล้วก็ลดลันก็ลงมานะครับ ร้านนี้ยังครับเจ๊นี่ป่ะร้านนี้หรือเปล่า
จ้าร้านนี้เลย
นี่นะครับ ร้านแม่น้องไข่มุกนี่นะครับตามเบอร์เลยนะครับเขื่อนราษีไศลศรีสะเกษ
เพิ่งขึ้นมาก็มีค่ะ
โอ้ ยางกายยางกาย อันนี้ปลายังก่อนนี่
ปลาเกาะค่ะ ปลาเกาะ ปลาบึก
ปลาบึกเนาะ นี่กำลังแงบแงบอยู่นี่สดๆเลยเดี๋ยวนี้ขึ้นมาใหม่จากโลครับตัวนี้
6 โลค่ะ
6 กิโลเขาขายโลเท่าไหร่ครับ
โลละ120
โลละ120นะครับสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อคันได้มาเขื่อนราษีไศลนะครับก็แวะมาร้านนี้เลยนะครับร้านแม่น้องไข่มุกนะครับปลาสดๆเขื่อนราษีไศล เอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในการหาปลาที่เขื่อนราษีไศลนะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งสะดุ้งมีทั้งสอนแพร่ไงแยงแล้วก็มีเบ็ดนะครับกำลังเยอะกันอยู่เลยตอนนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ไอ้ป้าเขาหลายมือแล้วบ่ครับ
โอ้ยกำลังเขาหมู่บ้านนี่ละ
โอ้หมู่บ้านคนได้หลายบ่
บ้านถือไปเรื่องหมู่เจ้าคือสวยมากกับพ่อถือ
ยังมือแรงดิเขาได้บ่ยัง
บ่ยังไม่ได้บ่ถือ
มื้อนี้ก็เริ่มเขาบ่ครับ
เริ่มบ่ถือแล้ว
เริ่มมาถึงแล้วว่า
ไปเรื่องหมู่เจ้า
อะไรครับนี่ก็คือนะครับเซียนเบ็ดต่างๆนานานะครับเพิ่นกำลัง หาปลาอยู่ครับช่วงนี้ก็มีหลายปลานะทั้งปลาเก็ดแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนน้อยเนาะ เขาหลายอยู่เนาะ บรรยากาศนะครับ ที่เขื่อนราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใช้เบ็ดเจ้าเลย โอ้พอดีครับมาเจอลุงหวนครับ เจ้าของเบ็ดคันไม้ไผ่แล้วก็ผมถือว่าเป็นเจ้าถิ่นราศีสไลด์ ลุงหวนมาอะไรยังครับ
ย่างครับย่าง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 มาหลังๆเขาหมูเขาได้หลายขึ้นหลาย
มื้อนี้ โอ้มื้อนี้ยังเจ้าของยังบ่ทันได้หมาน
ย่างย่างย่างสิไปเอาย่างน้อยกำลังสิเปลี่ยน กระตะกัวลงนี่
มื้อใดเสียวเบ็ดคันไม้ไผ่มาโซ่เนี่ย
ต้องใส่มืออื่นก็สิเอามาอย่างไรเพื่อน
โอ้เปลี่ยนตัวกลัวไหมบ่ครับนี่
เปลี่ยนตะกัวไหม
ไม่ใช่ไหนมันบ่หนัก
มันเบามันเบา
พวงบ่ดี
รวมบ่ดี
เอามาลุ้นกันกับลุงหวนนะครับมื้อนี้ ขอให้มันหมานได้ตัวใหญ่เด้อลุงหวนเด้อ
ครับผม ซุมื้อ
เมื่อวานได้บ่วานนี่
เมื่อวานนี่โอ้ยได้ก็ได้ไปยังไปออกยังปลาโจก บ่ประโยชน์ดอกคนหาปลาหนังเนาะเมื่อหาปลากระโจกเนาะ
ได้ปลาเก็ต
คนหาปลาหนัง
เอาละครับนี่ก็คือ ลุงหวนนะครับถือว่าเป็นเจ้าถิ่นอยู่เขื่อนราษีกันแล้วกันนะครับเพราะว่า แกนี่มาหาทุกปีแล้วก็หามาโดนแล้วนะครับ แต่ก็มีนานาหลายท่านนะครับ การหาปลาเขื่อนราษีก็จะ มีหลายรูปแบบนะครับนี่ก็เป็นการหว่านแหนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีก รอจังหวะก่อน บึ๊บ นี่ อยู่ด้านนี้ โอ้ได้ปลาแล้วตัวนี้ ลุงแหจากเส้นครับนี่
สองเครื่องครับ
2 เส้นครึ่ง ปลาอย่างปลาปากแปบบ่นี่ฮะ
ปลาแบบปลากระดาษ แค่แต่ก็จะเลือดปลา
2 เส้นครึ่งนะครับ2 เส้นครึ่งเป็นแหห้าวเนาะเอาลุงเนาะ นี่ครับ มีลักษณะการห้าวเราก็สิห้าวจังซี่ล่ะ วางลงไปแล้วก็ดึงลากขึ้นมา ไปไล่บ่อยหมอน
บ่ครับ
มื้อนี้ถือบ่ดีบ่มื้อนี้ของเจ้า
มื้อนี้บ่ถือครับ
ยังบ่ทันหมานอยู่
ผมหมานแต่ตัวหนึงตัวใหญ่
หมานดอกนี่ละนี่
บ่ เห็นแล้ว
โอ้ก็เห็นโตแล้ว เอาส่วนทางด้านพุ่นสิเป็นสะดุ้งนะครับสะดุ้ง
นั่นบ่มี
นั่น อ่ะ
แต่จะว่าก็เมื่อย
แต่จะว่าก็เมื่อย
ก็เมื่อยทันที
บ่เข้า โอ้บ่หมานครับดอกนี้ ดอกนี้บ่หมานครับ นี่ก็ส่วนด้านบนนะครับนี่คือเป็นการหาปลาที่อยู่ด้านบนนะครับจะมีแหแล้วก็มีเบ็ดนะครับ เอาละครับสำหรับด้านล่างนะครับนั่นคือการสอนปลาแก้วนะครับ การสอนปลาแก้วนะครับก็จะมีทีมงานนะครับคนลาก นั่นคือคนลากอวนหรือว่าลากแพขะแยงนะครับแล้วก็จะมีคนจับพยุงอยู่นี่นะครับ แต่ก็ส่วน คนด้านพุ่นนะครับที่กำลังดึงอยู่นั่นก็คือ ดึงเชือกนะครับที่ผูกติดกับไม้นะครับ มันจะผูกติดกับไม้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะลากจะดึงนะครับให้เข้ามาที่ฝั่งนะครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายขนาดใดครับการสอนปลาแก้วที่เขื่อนราษีไศลนะครับ อีกหนึ่ง การหากินนะครับที่เขื่อนราษีไศลนะครับ ปลาแก้วที่เขื่อนราษีไศลนะครับก็จะขายกันอยู่ที่ กิโลกรัมละ100 บาทนะครับนะทีมนี้ก็ มือหนึงก็ จะได้อยู่ดอกนะครับบ่ต่ำกว่า20ถึง40โลพุ่นละนะครับต่อมื้อนะครับในช่วงนี้นะในช่วงนี้ ถ้ามันเข้าหลายๆก็เป็น100โลพุ่นนะครับ บ่ธรรมดานะครับกับการสอนปลาแก้วที่เขื่อนราษีไศลนะครับนะส่งไปแล้วครับ ไปตักแล้วนะครับ ปลาแก้วก็เอาไปหมกเอาไปอูนะครับแซ่บนะเฮ็ดปลาหนงปลาหน่อยก็ได้นะครับ โอ้ได้หลายเติบอยู่เด้อนะครับนะพาไปเบิ่งไกลๆครับกับการสอนปลาแก้ว นะนี่คือปลาแก้วนะครับที่สอนขึ้นมานะครับ โอ้เอาละครับตอนนี้ครับ เซียนเบ็ด ปลาถึกแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้น และกลับมาเบิ่งครับว่า จะตัวใหญ่หรือตัวเล็กขนาดไหนนะครับนี่นะครับ คันเบ็ดโกงโกงโน่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ปลาโจกว่ะปลาโจกว่ะ เอาละครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับการหาปลาที่เขื่อนราษีไศลนะครับนี่คือเซียนเบ็ดนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ
มันได้
ปลาโจกบ่ ปลาโจกบ่
ปลาโป่ง
ปลาโพงมาสั่น บ่ฮู้แล้วมันก็ตะกูเดียวกับปลาโจกกันบ่อ้าย
ตัวมันกลมตัว
นี่ขึ้นมาแล้วครับ มันก่อหลังน้อยๆ ปลาโพงครับปลาโพง กอเก็ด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 โอ้สวยๆเลย นี่ แม่เพิ่นหวาน มาแล้วครับ แจมๆเลย
ก่อนนิดนึง
นี่ตัวมาหลุดเนาะ ป้ายังครับป้ายัง
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
เอามาใส่ขี้ตุ่ม
เช้ามาเติมน้ำมันกันเลยมานี่เลยไม่ได้บอก
จ้า
ปลานวลจันทร์มาดิ
เดี๋ยวจับไว้ แต่เราเกี่ยงมาปนอ่ะ
มาแล้ว
ปนไงรถจีบไปแล้วปนลงเลย
โอ้ยมาซาพูดถือขึ้นว่าเจ้าก็จะสุดสาย
ปนเข้าไป
ไอ้ปลา โจกแต่ก็เปืองแต่ก็พอ
พอดีป่ะผมเศร้า
โอ้ยเขาดีอยู่ สถาน
เอาตัวนี้ประมาณจากกิโลดิ กาประมาณเลย
2 โล
ใส่2 โล
ใส่2 โล
แต่ป้ามันติดมันติด
เหยียบไป ปลา2 โลเกิน2 โลหา2 โล2 หาไว้
เมื่อกี้เป็นใส่2 โลเนาะ
แม่นะ2 โลครับ2 โลหน่อยๆขึ้นเนี่ย
กดเข้าไปกดเข้าไปในเหนือมัน
เรียบร้อยโอ้โห
2 โลกว่า2 โลหา ยีไป2 โลเกินไป
เนาะ ใส่กำลังงาม
กำลังนั่งกินเบียร์อยู่ถือฟ้าถึงไม่หายซะเนี่ย เตี๋ยบอก ไปก่อนเด้อครับเด้อเอาเด้อข้าวถือไว้ต่อย ต้องเบ็ดต่อหลังไป
นะครับกำลัง เริ่มเข่ากันละในช่วงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับการเอาปลานะครับโดยเบ็ดนะครับ มันครับมันนะครับได้ลุ้นทุกนาทีเลย โอ้โห
ปลาน้อยครับ น้อยกิโล
ลุงหวน โอ้คือหมานคาเขียวว่า แน่นอนครับ
ปลากำลังเขาพี่น้องมาหาเด้อ
มาลงมา
พี่น้องมาหาได้ครับหาได้
โอ้ยลุงหวนป้ายังครับนี่
ตัวนี้ เป็นปลาเพาะครับ
ปลาเพาะ ประมาณใส่ประมาณ
กิโลน้อย
4ไปหาเนาะ โอ้โหครับใส่งามใส่งามเลย ปลาผอวะดิ ตัวงามเลยเนาะลุงหวนเนาะ ใส่แล้วกำลังงามผมเลย โอ้โห ฮะ ผู้ใดอยากได้ปลาสดๆกะมาอยู่ราศี กับลุงหวนนะครับ
ครับมาซื้อน้ำผมเนี่ยบ่แพงเลย
มาลุงหวนเนาะมาทุกมือมาลุงหวน
มาคู่มือครับ
โอเคครับมาซื้ออยู่นี่เลยครับแบบได้ปลาสดๆเลย
ครับ
บ่แพงพร้อมนะครับ โอเคครับนี่คือนะครับบรรยากาศนะครับการ หาปลานะครับที่เขื่อนราษีไศลแหละก็มีปูมีปลาจำหน่ายทุกประเภทนะครับอยู่นี่นะครับนะขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ